สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอหัวโตโตนะคะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมานะคะอาจจะมาเร็วหน่อยเพราะว่าสัญญากับบางคนไว้ว่าอาจจะทำเรื่องความรัก นะคะดวงคุณจะมีความรักหรือไม่แล้วว่าหรือว่าคนที่มีรักอยู่ตอนนี้นะคะ อาจจะแบบว่าไม่เข้าใจกันหรืออะไรก็ตามนะคะหรือว่าดวง คนหย่าร้างไปไปแล้วอยากมีคู่ใหม่อย่างนี้นะคะคนโสดจะเจอเนื้อคู่ไหมอันนี้เป็นดวงรวมนะคะในร้ายมีดีในดีมีร้ายนะคะ ความรักดวงความรักนะคะตอนนี้นะคะคนทางไกลหรือเนื้อคู่เรานะคะเป็นอย่างไรบ้างเขาคิดถึงเราเรามีโอกาสจะผูกด้ายแดงให้กันและกันหรือเปล่านะคะตามหาด้ายแดงกันเจอหรือเปล่านะคะทุกคนมารอดูกันเลยค่ะขออนุญาตสับไพ่นะคะขออนุญาตครูบาอาจารย์ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาชม ไพ่แห่งความรักครั้งนี้นะคะเราจะได้เจอคู่รักไหมนะคะคนบางคนนะคะถามหาเนาะนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะให้ทิกขอนะคะว่าขอยังไงให้ได้เนื้อคู่ที่ปังๆได้เนื้อคู่ที่เป็นคู่บุพเพสันนิวานะกันนะคะขออนุญาตครูบาอาจารย์ขอพระแม่รัศมีขององค์พระพิฆเนศนะคะผู้สำเร็จแห่งด้านความรักจงมา โอเคค่ะนะคะ ขออนุญาตพ่อแล้วนะคะพ่อพิฆเนศนะคะแล้วก็ องค์พระแม่รัศมีนะคะ อยาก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 สำเร็จเรื่องความรักนะคะ ให้ทำตามนี้นะคะ โอเคมาดูตัวตนของทุกคนก่อนนะคะ นี่อุ้ย The Fool The Empress คุณจะเจอรักแท้แน่นอนค่ะเหมือนรักแรกแย้มเหมือนรักครั้งใหม่เกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะเหมือนรักครั้งใหม่เลยนะคะ เป็นรักของแบบว่าบางคนนะคะถ้ามีความรักนะคะคุณจะมีน้องนะคะแล้วก็นะคะถ้าคนที่ยังโสดนะคะคุณจะเจอคนที่มีอายุมากกว่าเป็นชาวต่างชาติแน่นอนนะคะ คุณเขียน list โอ๊ยคุณเขียน list ไว้เลยนะคะว่า <laughs> ทุกคน ขอแม่หมอขำได้ไหมอย่าว่าแม่หมอบูลลี่นะคะ ทุกคนอย่าว่าแม่หมอบูลลี่นะ ท่านบอกว่ารอไปก่อน ท่านบอกว่ารอไปก่อนนะทุกคน รอค่ะ คนที่เป็นโสดรอไปก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ อย่าว่าแม่หมอบูลลี่นะคะ อ่า คนที่เป็นโสดรอไปก่อนนะคะ Hanged Man ออกมาใบแรกเลยจ้านะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วไม่เป็นไรนะคะ คนที่ใฝ่หาความรักนะคะ คนรักของคุณมีไหมมีค่ะ แต่ว่ารอไปก่อนนะคะ นะคะ โอ้โห ที่ผ่านมานะคะ ความรักของคุณ คุณเจอคนรักที่ไม่ดี คนคุณก็เลยดูนะคะ ห้าดาบ คุณเจอความรักไม่ดีมา คุณก็เลยยังไม่เปิดใจด้วยแหละนะคะ ใช่ไหมคะ บางท่านคนที่เป็นคนโสดนะ คุณเจอรักไม่ดีมาแบบเจ็บช้ำกับความรัก แต่ว่าคุณเป็นคนที่มีเกราะป้องกันตัวเองไว้สูงมากเลยนะคะ นะคะ ถือดาบไว้รอเลย The Fool ทำไมจะไม่เจอล่ะคะที่รักทั้งหลายดูนี่ค่ะ Two of Cups ดื่มด่ำคุณจะได้เจอถามหาคู่ คุณจะได้เจอคู่แน่นอนแต่รอนิดนึงนะ <laughs> ไม่ได้บูลลี่นะทุกคนแต่เราขำให้ใบแรกออกมาก็ Hanged Man บอกว่าให้รอเลยอะ เอออาจจะเป็นด้ายสีแดงก็ได้นะคะ ผูกติดกันไว้นะคะ กับชาวต่างชาตินะคะ The Star เป็นคู่รักที่คุณตามหาเป็นคู่ที่จะทำให้คุณมีความสุข The Star ก็คือความสุขความสมหวังนั่นเองนะคะ นะคะ ได้เจอแน่นอนนะคะ คนรักแต่ให้รอไปก่อน สายมูเตลูมาทางนี้ค่ะ อยากขอพ่อแม่รัศมี reference ยื่นมายื่นเลยมายื่นใบมาเลยค่ะ เดี๋ยวแม่หมอจัดการให้นะคะ ได้เจอปีนี้ล่ะค่ะนะคะ เป็นคนที่ คนรักของคุณนะคะ ด้วยความคุณเป็นคนห่วงเนื้อห่วงตัว เป็นคนที่ระแวงนะคะ เป็นคนที่ รู้รู้จักแบบว่า เออ ใครมาดีใครมาร้าย คุณเคยผ่านจุดหนักๆมาแล้วเรื่องความรักคุณก็เลยเป็นคนที่กลัวความรัก กลัวคนมาหลอกกลัวนู่นมานี่ บางคนห่วงความโสดมากเลยนะคะ บางท่านห่วงความโสดมากเลยนะคะ อยากมีแหละรัก แต่ว่ากลัวเขามาทำให้เราแบบ เอ่อไม่มีความสุขเหมือนโสดใช่ไหมคะ บางท่านเนาะนะคะ คุณจะเจอพ่อไม้ ค่ะ King of Wands นะคะ คุณจะเจอราชาถือไม้เท้า พ่อไม้ก็จริงนะคะ แต่พ่อไม้ที่ใจดีมากนะคะ อันนี้บางท่านจะเจอพ่อไม้ที่เป็นคนไทยนะคะ หรือว่ามีอายุห่างกว่าคุณนั่นเองนะคะ เป็นผู้ชายที่รูปร่างดีนะคะ นิสัยดีนะคะ อบอุ่นจริงใจให้โอกาสคุณนะคะ ให้โอกาสคุณไม่ว่าคุณจะเป็นง้องแงงขี้วินขี้เหวี่ยงขี้อะไรก็ตามนะคะ คุณจะได้เจอเขานะคะ นะคะ ยื่น reference มาเลย The World บางคนนะคะ เจอคนต่างชาติ คนต่างชาติกำลังร่ำร้องอยากจะมาหาคุณแทบบ้าแทบตาย The World นะคะ บางคนนะคะอยากเดินทางไปหาคนต่างชาติ หรือว่าอยากเจอคนต่างชาติ ยื่น reference มาเลยค่ะ ยื่น reference มาเลยค่ะ ขอพระองค์แม่แม่นี่ค่ะ อยากเจอเหลือเกิน The Devil แต่บางคนก็กลัวเจ็บ เพราะเคยเจ็บมาเยอะนะคะ เจ็บมาเยอะไม่เจ็บมาเยอะได้ไงคะห้าดาบ จนต้องรักษาแผลใจตัวเอง The Hanged Man บอกว่าคุณต้องรักษาแผลใจตัวเองนะคะ นะคะ บางท่านนะคะ โห เจอมาแบบ นะคะ แล้วคุณก็เจอ King of Cup นะคะ อันนี้พ่อไม้เนื้อหอม โอ้โห ใครเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหญิงเป็นชายนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายคุณจะเจอผู้หญิงที่สวยสง่า เป็นผู้หญิงชาวต่างชาตินะคะ สวยสง่าเพียบพร้อมทุกอย่าง เป็นคนสวยๆเลย เป็นคนสวยเลยนะคะ ถ้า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  ถ้าเป็นคนโสดนะนะคะ แต่ถ้าเป็นเป็นคนที่คนมีคู่ครองแล้วนะคะ ก็คือสามีของคุณนะคะ จะปลื้มในตัวภรรยามากยิ่งขึ้น เพราะว่าอะไรคะ ภรรยาดูมีออร่านะคะ สามีก็มีออร่าเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงโสดจะเจอพ่อม่ายนะคะ เป็น ซี อี โอ ระดับ ซี อี โอ นะคะ จะเดินทางมาหาคุณแน่นอนนะคะ แล้วไงต่อคะ The Tower บางคนเพิ่งเพิ่งจบ เพิ่งตัดขาด เพิ่งเจ็บข่าวสดๆร้อนๆเลย เพิ่งอกหักมานะคะ ที่จริงเราไม่ได้ทำเรื่องความรักนานแล้วนะ แต่ว่ามีบางอย่างทำให้แบบวันนี้เราต้องอ่านเรื่องความรักให้ได้ บางท่านนี่เพิ่งเจ็บสดๆร้อนๆเลยนะคะ ก้าวไปให้ได้นะคะ ก้าวไปให้ได้นะ คุณที่คนที่แบบเพิ่งเจอสดๆร้อนๆมานะคะ นะคะ เดี๋ยวคุณก็จะเจอสิ่งที่ดีกว่านะคะ หลังฝนตกนะคะ คุณจะเจอจริงด้วย ห้าเหรียญนะคะ คุณ คุณผิดหวังในความรัก แล้วคุณก็โศกเศร้าผิดหวังความรักยังไม่พอ แล้วก็เรื่องเงินด้วยนะคะ คุณอกหักมา คุณชอกช้ำระกำใจ มีปัญหาเรื่องนะคะ เรื่องการเงินด้วยนะคะ บางท่านนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องห่วงนะ ชีวิตของคุณเดินออกไปได้ เพราะว่าที่ผ่านมา ถือว่ามันเป็นแค่บทเรียนบทหนึ่งนะคะ แล้วคุณจงก้าวผ่านให้มันมันไปให้ได้ แล้วพอเจอบทเรียนใหม่นะคะ ให้จำไว้บทเรียนเก่า มันคือคุณอาจจะลืม คุณอาจจะลืมครูที่สอนได้ ครูครูที่สอนตำราเรียนของคุณได้ แต่คุณอย่าลืมวิชาที่คุณเรียนนะคะ นะคะ มันจะทำให้คุณได้เป็นบทเรียนอย่างดีนะคะ ว่าใครมาดีว่าใครเฮ้ยเขามาไม้ไหนนะ เขามาแบบนี้เขาต้องการแบบว่าหวังเคมเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ หวังชนเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย หวังชนเราเฉยๆหรือว่ามาแบบครอบครองนะคะ โอ้โหนะคะห้าห้าหมดเลย ผิดหวังด้านความรักจริงๆว่าบางคนนี่ห้าห้าเลยนะคะ ผิดหวังแบบ ผิดหวังแบบเสียใจ บางคนคือผิดหวังเลยเนี่ย ผิดหวังอย่างแรงแบบบางคนแบบถึงขนาดแบบว่าจะทำร้ายตัวเองทุกปัญหามีทางออกนะคะ คุณจะเจอโลกใบใหม่ของคุณ คุณมองหาลองอย่าก้มหน้าอย่าอยู่ในห้องนะคะ ลองออกไปข้างนอกแล้วคุณจะเจออะไรใหม่ๆ เจออะไรที่ดีๆสำหรับชีวิตคุณแน่นอน โลกใบใหม่ของคุณสวยงามเสมอ แค่คุณเปิดโอกาสให้คุณได้รับความรักอีกครั้งหนึ่งนะคะ นะคะ ยื่น reference ให้พระแม่ลักษมี แล้วคุณจะได้ฉลองฉลองความสุข นะคะ ที่ผ่านมาถือให้รู้ไว้ว่ามันคือบทเรียนนะคะ บท บอกแล้วว่าครูอ่ะ คนที่ทำให้เราเจ็บช้ำก็คือครูของเรา คุณอาจจะลืมได้นะคะ แต่คุณอย่าลืมบทเรียนที่ทำให้คุณเจ็บนะ แล้วชีวิตคุณจะมีความสุข เพราะช่วงนี้บางท่านนะคะ ผ่านมาแล้วแหละ ที่ผ่านมาคุณเจ็บมาเยอะนะคะ ในเรื่องความรักนะคะ คุณมองหาใครสักคนแต่ว่านะคะอุ้ยขึ้น ขึ้นห้าทั้งนั้นเลยอ่ะทุกคนขึ้นนี่ก็ห้าความขัดแย้ง การทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ ความขัดแย้งความอกหักความเสียใจผิดหวัง คือแบบโห คนเจ้าของคลิปนี้คือแบบ เจอมาทุกอย่างเลยนะคะ อกหักแบบทะเลาะแบบรุนแรงเลย คุณเป็นคนที่เสียใจหนักสุดใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ รักใหม่กำลังจะเข้ามาแล้วนะจ๊ะ Ace of Wands รักครั้งใหม่กำลังมาเติมเต็มให้คุณแล้ว แค่คุณเปิดใจ ไม่เป็นไรนะคะ รักครั้งใหม่มาแล้วค่ะนะคะ ไม่เกินหนึ่งเดือนนี้แน่นอนนะคะ รักครั้งใหม่ของคุณจะเกิดขึ้นนะคะ ไม่เกินเดือนมิถุนาแน่นอนนะคะ The Lover เห็นไหม ออกมาแบบ ออกมาแบบก่อนที่แม่หมอจะพูดอีกนะคะ อุ๊ย ไม่ใช่ แม่หมอพูดก่อนจะออกมานะคะ The Lover นะคะ รักครั้งใหม่สดใส แฟนที่ดีคือแฟนใหม่นะคะ ทุกคนนะคะ แฟนที่ดีคือแฟนใหม่ คุณจะมีคนที่มาชอบคุณนะคะ หรือตอนนี้อาจจะแบบว่าการการที่คุณกำลัง hurt อะคุณอย่าเพิ่งรับใครเข้ามานะคะ คุณต้องคิดให้ดีๆก่อน แต่ถ้าคุณ หายหาย hurt มานานแล้วอะค่ะสำหรับคนที่หาย hurt มานานแล้วนะคะ จะมีรักครั้งใหม่เกิดขึ้นเป็นรักที่ มีความสุขเหมือน สิบสี่ อีกครั้งนะคะ จะเป็นรักแบบบางคนอายุไล่เลี่ยกัน แต่บางคนแบบว่าไม่ได้ห่างกันเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นรักที่สดใสซาบซ่า เป็นรักเหมือนคุณ puppy love อะค่ะ เหมือนแบบว่าคุณอายุ สิบห้า สิบหก แล้วคุณมีรักครั้งแรกแบบไฟฟ้าสถิตอะเออ นั่นแหละ แค่มองตากันแค่เจ็ดวินาทีก็ โอ้ อะไรอย่างงี้แล้วนะคะ นะคะ The Magician คุณสามารถนะคะ คุณเป็นคนเก่งค่ะ คุณสามารถ แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ The Magician เป็นแบบ คุณอยากได้แบบนี้คุณก็ manifest เอาว่าอยากได้คนรวย อยากได้คนหล่อ เดี๋ยวแม่หมอจะให้ตำรานะคะ ว่าอยากได้แฟนแบบไหนมันจะเนรมิตได้นะคะ โอม แต่ต้องพูดว่าโอมคณีศรียะมหาขอพระพี่เฮ้ย นะคะ ใช่เลย คุณจะเจอรักที่ ที่นำพาประกันสมมุติว่าคนมีครอบครัวนะคะ เตรียมตัวรับโชค เตรียมตัวมีน้องได้เลย น้องคนนี้ที่อยู่ในท้องกำลังจะมาเกิดกับคุณแล้ว และเขาจะพาความมั่งคั่งร่ำรวยมาหาคุณ แต่ถ้าคนที่เป็นโสดหรือว่าเป็นม่ายพึ่งอกหัก จะมีรักใหม่ๆครั้งมาเข้ามา แต่ถ้าคนที่แบบว่าเพิ่งอกหักมาให้ระวังก่อนนะ อย่าเพิ่งแบบว่าไปแบบ ตัดสินใจรักใคร แต่ถ้าคนที่โสดมานาน เราแนะนำเลย คนนี้เป็นคนที่ดีบุพเพสันนิวานะนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นนะคะบทให้นะคะว่ายังไงตรงนี้นะ ตรงนี้เลย เดี๋ยวเราจะให้ไปท่องนะคะ อยากเจอเนื้อคู่รวยๆก็ไปท่องเอานะคะ อยากได้เนื้อคู่รวยๆ อยากได้สเปคแบบไหนให้ไปท่องเอานะคะ นะคะ โอเคค่ะนะคะ ต่อค่ะนะคะ บางท่านเดินออกมาจากนะคะ เนี่ยบางคนเนี่ยเดินออกมาแล้วนะ อกหักแล้วเดินออกมาจากความรักเรียบร้อยแล้วนะคะ อกหักแล้วเดินออกมา ไปสู่อะไรคะ ไปสู่รักที่ดีกว่า รักที่มั่นคง รักที่เป็น infinity เลยจ้า นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ คนที่มีคนรักอยู่แล้ว มีคู่รักอยู่แล้ว เราบอกเลยว่านะคะ คุณจะมี baby และ baby ของคุณความขัดแย้งจะหายไป สิ่งใหม่ๆเราจะจับมือกัน ก้าวเข้าไปนะคะ สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้น บางท่านจะมี baby เข้ามาแล้ว baby คนนี้จะมีโชคลาภเข้ามาให้คุณนะคะ ส่วนคนที่เป็นโสดหรือว่าเพิ่งอกหักมานะคะ คุณจะเจอรักใหม่เป็นรักที่สดใสขึ้น The Lover นะคะ แล้วก็คุณสามารถ manifest ได้ว่าจะชอบแบบไหนนะคะ มาพร้อมกับความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ฉลองความดื่มด่ำนะคะ ฉลองความดื่มด่ำเลยจ้านะคะ ชีวิตที่สวยงามนะคะ นี่ขึ้น The Lover จะไม่ Lover Lover ได้ไงคะ The Lover นะคะ เป็นผู้ชายที่หล่อที่มีทัศนคติดีเป็นคนต่างชาตินะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยคือคนที่จะเข้ามาร่ำรวยเป็นราชาเป็นคิงนะคะ แล้วก็เป็นคนสวยเป็นคนที่แบบสวย perfect เลยนะคะนะคะ ถ้าคนเป็นคนโสดนะ ผู้ชายก็หล่อผู้หญิงก็สวย ผู้ชายฐานะร่ำรวยเป็นคนต่างชาติก็ได้เป็นชาวไทยก็ได้นะคะ บางบางท่านอาจจะเจอเจ้าชู้ แต่บางท่านนะคะ ไม่ใช่เจ้าชู้นะคะ แต่ว่าด้วยบุคลิกท่าทางของเขาอาจจะดูเหมือนคนเจ้าชู้ แต่เขาไม่เจ้าชู้นะคะ แต่ท่านบอกว่านะคะ คนที่อกหักแบบ The Tower เจ็บช้ำมีไพ่ร้ายเยอะมาก เพราะว่าบางท่านนะคะ เจอห้าห้าห้าสามตัวเลยค่ะ นะคะ เจอแบบ เจอแบบห้าห้าแบบนี้เลยค่ะนะคะ แล้วก็ The Devil นะคะ เจอแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยเลขห้าสามตัวเลยค่ะห้าห้าห้ามี The Devil The Tower The Tower ยังไม่พอ The Devil นะคะ คุณยังลบเขาออกไปจากใจไม่ได้นะคะ เนี่ยทะเลาะกันทะเลาะรุนแรงนะคะ คุณต้องเดินออกมานะนะคะ save ตัวเองนะคะ ให้ต้องเดินออกมาไม่งั้นดูดิ The Tower คุณเจ็บหนักมาก แต่คุณก็ยังไม่ลืมเขานะคะ ทั้งที่ทะเลาะเขาทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจ เขาทิ้งคุณไป แต่คุณบางคนก็ยึดมั่นยึดแบบ อุ๊ยเขาดีอย่างนั้น ถ้าเขาดีเขาคงไม่ทิ้งเราไปหรอกใช่ไหมนะคะ จงคิดแบบนี้ แล้วท่านบอกว่าถ้าคนอกหักเจอแบบนี้นะคะ เจอเคสแบบนี้ ท่านบอกว่าให้รอนะ ดูใจตัวเองให้แน่วแน่ก่อน ค่อยรับรักนะคะ อย่านำใครเข้ามาในช่วงที่ตัวเองกำลัง hurt นะคะ แต่ถ้าคนที่แบบว่ามีรักดีอยู่แล้ว ก็เปิดรับไม่ว่าจะเป็นอายุเท่าไหร่จะน้อยกว่าคุณน้อยมากน้อยน้อยมากแบบห่างกันสิบกว่าปีก็ไม่เป็นไรค่ะ สมัยนี้อายุเป็นเพียงตัวเลขค่ะนะคะ เนี่ยค่ะนะคะ คนที่นะคะอกหักเพิ่งอกหักมานะคะ ดูใจตัวเองก่อนนะ รักษาแผลใจตัวเองให้ดีก่อนนะคะ แล้วค่อยเปิดรับคนอื่นเข้ามานะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวแม่หมอก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ เกี่ยวกับความรักมีแน่นอนค่ะ เข้ามาแน่นอนค่ะทุกคน บ๊ายบาย รักทุกคนค่ะ see you นะคะ สวัสดีค่ะ